ถึงการร่วมตอบคำถามเอาคะแนนแล้ว พูดถึงรามเกียรติ์ บทพากย์เอราวัณเป็นตอนหนึ่งของรามเกียรติ์ครูบอกแล้ว ทีนี้วันนี้เรามารู้จักตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนเนื้อหาของเรื่องบทพากย์เอราวัณอย่างละเอียด เดี๋ยวเรามา ทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์กันก่อนนะคะ อ้าว ใครจะตอบภาพไหนเป็นตัวละครตัวไหนบ้าง นักเรียนรู้จักตัวละครตัวไหนบ้าง
อาจารย์หมายเลขห้าค่ะ
อ่ะ หมายเลขห้า ใครตอบ
ศิริลักษณ์ค่ะ
ศิรินลักษณ์คือใครลูก ภาพที่ห้า
นางสีดาค่ะ
นางสีดาถูกต้อง อ่า สีดา
หนุมานครับภาพสองหนุมานครับ
ภาพสองหนุมานใครตอบ
ครับ หนุมานครับสุกลวัฒน์ครับ
ใครตอบ ใคร สุกลวัฒน์ สุกลวัฒน์ตอบหนุมานภาพสอง โอเค ถูกต้อง หนุมานนักเรียนดูดีๆนะลูก ภาพลิงวันนี้ครู ครู ครูนำมาแค่ตัวละครเด่นๆตัวเดียวนะคะ จริงๆแล้วมีลิงคล้ายๆแบบนี้หลายตัว อย่างเช่นชมพูพาน พาลีก็เป็นลิงเหมือนกัน นักเรียนสังเกตสีของเขากับอาวุธของเขานะคะ เป็นอาวุธประจำกาย ดังนั้นหนุมานเนี่ยจะมีสีขาวเผือก ดูสีผิวด้วยนะลูก อ่ะ ใครจะตอบภาพต่อไป ใครเอาตัวไหน
ภาพที่สี่ค่ะอาจารย์
อ่ะ ภาพที่สี่ อ่ะ ภาพที่สี่ ภาพที่สี่คือรูปใครเอ่ย
พระรามค่ะ
พระราม เก่งมาก
ภาพที่หก
เดี๋ยวใครตอบพระรามเมื่อกี้ใครตอบภาพที่สี่พระราม
พระลักษณ์ไหมครับ
สุทธิการค่ะ
สุทธิการให้คะแนนสุทธิการก่อน สุทธิการ โอเค ภาพหก
ภาพภาพที่หกครับ
ใคร
พระลักษณ์มั้งครับ
เยี่ยมมาก ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครตอบ
ธีรพัฒน์ครับ
ธีรพัฒน์เก่งมาก โอ้ ครูเขียนตัวหนังสือไม่ได้เลย ตัวใหญ่ไป เอ้า หายแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พระลักษณ์นะคะลูก พระ
ภาพที่สามอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บ
ภาพภาพ
ภาพ
หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
สามค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครตอบพระลักษณ์นะเมื่อกี้ครูให้
ภาพที่หนึ่งครับ
ภาพที่สามค่ะ
คะแนนก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใครตอบพระลักษณ์ลูกเมื่อกี้
ธีรพัฒน์ครับ
ธีรพัฒน์ อ่ะให้คะแนนธีรพัฒน์ก่อน อ้าว ภาพที่สาม ใครตอบ
นารีรัตน์ค่ะทศกัณฐ์
อ่านารีรัตน์ตอบทศกัณฐ์ โอเคค่ะ
ภาพที่หนึ่งครับภาพที่หนึ่งครับ
ภาพที่หนึ่งคือ คือ ภาพนี้จะยากหน่อย
อินทรชิตครับ
ไอ้ใครนะลูก
อินทรชิต
อุ้ยทำไมเก่งจัง ใครตอบ ใครตอบ
ภานุพงศ์ครับ
พานุพงศ์ พานุพงศ์เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อันนี้คือตัวละครที่เป็นตัวเด่นของบทพากย์เอราวัณเลยในตอนนี้นะคะ ตัวละครที่มีบทบาทมากที่สุดในตอนนี้ อ่า ในรามเกียรติ์ตอนบทพากย์เอราวัณนี้ก็คืออินทรชิตคนนี้นี่เองนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นลูกของทศกัณฐ์นะลูก อ่า ทศกัณฐ์ครูเขียนทศกัณฐ์ก่อน ทศกัณฐ์เขียนด้วยนอนเนนแล้วก็ถอฐานการันนะลูกคำว่ากันตัวนี้คือส่วนคอส่วนหัวส่วนคอตัวนี้นะคะดังนั้นทศกัณฐ์ก็คือสิบคอสิบหน้านะคะยี่สิบมือนั่นเองเขาเป็นตัวละครที่มีลักษณะพิเศษนะคะ อ่ะทีนี้ดังนั้นตอนนี้ที่ครูบอกไปนะคะเป็นตอนที่เกี่ยวกับอินทรชิตซึ่งเป็นลูกชายของทศกัณฐ์นั่นเองนะคะเขาเป็นลูกชายของทศกัณฐ์ดูสีรูปร่างหน้าตาเขาสีเขียวเหมือนกันเป็นยักษ์เหมือนกันแต่เขามีศรนะแล้วเขาเนี่ยก็ได้พรวิเศษมาด้วยหลายประการประมาณสามอย่าง
เหลือใคร ยายปามเข้ามาหรือยัง
มีศรวิเศษแล้วก็มีพรวิเศษใครที่ฆ่าเขาแล้วตัดคอเขาเนี่ยถ้าคอเขาหล่นไปที่พื้นเนี่ยจะเกิดไฟบรรลัยกันโลกจะแบบมีไฟไหม้โลกท่วมโลกเลย
ใครไม่ศูนย์ ใส่ศูนย์ตัวเดียว ไม่รู้เป็นใครศูนย์ตัวเดียว
ดังนั้นเขาจะเป็นตัวละครที่มีเขาเรียกว่า ความสำคัญแล้วก็ม
เข้ามาช้าแต่เหีลือเวลาอีกแค่ไม่เดียว
บทบาทเยอะพอสมควรในตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมเดิมทีเขาไม่ได้ชื่ออินทรชิตนะลูกค่ะ
เออศูนย์ออกแล้ว
อินเขาชื่อว่า
ไม่รู้ว่าเป็นใคร
รณ ภักดิ์
ถ้าเข้ามาแล้วใส่ชื่อเข้ามาเลยลูก
ชื่อเดิมเขาชื่อรณภักดิ์นะคะแต่อินทรชิตเนี่ยชิตก็คือพิชิตเนี่ยเขาไปสู้กับพระอินทร์แล้วชนะเขาก็เลยได้ชื่อใหม่พ่อเขาเขาพ่อของเขาทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่าเป็นผู้รบชนะพระอินทร์ก็เลยมีชื่อว่าอินทรชิตนั่นเองอ่ะรู้
เหรอดีแล้วเข้าห้องมาดูจะได้รู้ เรียนเป็นอย่าง วิชา